สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่หลายคนสงสัยว่าทำไมนะอาหารไทยถึงได้ฮิตไปทั่วโลกขนาดนี้
สวัสดีค่ะ เป็นคำถามที่ดีมากเลยนะคะ เพราะอาหารไทยนี่ดังจริง ๆ ค่ะ
ใช่ครับ เราลองไปดูความเห็นจากชาวต่างชาติใน quora กันว่า เขามองอาหารไทยยังไงทำไมถึงชอบกันนัก
น่าสนใจค่ะ มาดูกันว่ามุมมองคนนอกเป็นยังไงบ้าง
ประเด็นแรกเลยที่เหมือนหลายคนจะเห็นตรงกัน คือเรื่องรสชาติครับ เขาบอกว่ามัน เอ่อ มันมีความพิเศษยังไงนะ
ค่ะ จุดนี้เด่นมากเลยค่ะ คือการผสมรสชาติค่ะ ทั้งหวาน เปรี้ยว เค็ม แล้วก็เผ็ดที่มันลงตัวมากๆใช่ค่ะ
ลงตัวแบบพอดีพอดี
ไม่ใช่แค่รสใดรสหนึ่งโดดออกมา แต่กลมกล่อมด้วยสมุนไพรสดๆ อย่างตะไคร้ข่าเนี่ยค่ะ
อ๋อ มีสมุนไพรด้วย
แล้วก็ซอสปรุงรสที่เขาปรุงกันแบบ มีศิลปะนิดหนึ่ง ใส่น้ำตาลมะนาวให้มันพอดี
บางคนถึงกับใช้คำว่า สมดุลที่สมบูรณ์แบบเลยนะครับ
ค่ะ แล้วความสมดุลเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันเป๊ะๆทุกที่นะคะ อย่างภาคใต้ก็จะเข้มข้นหน่อย
ครับ
ภาคกลางก็จะออกแนวกลมกล่อม อีสานก็ อืม มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวไปอีกแบบ
โห แสดงว่ามันซับซ้อนกว่าที่คิดนะครับ ไม่ใช่แค่เผ็ดอย่างเดียว และเมนูที่เขาพูดถึงกันนี่ก็เยอะมากเลย
ใช่ค่ะ มีตั้งแต่ส้มตำ ต้มยำกุ้ง ผัดกะเพรา แกงเขียวหวาน ผัดไทย
ข้าวผัดสับปะรดก็มีนะ
ใช่ค่ะ ข้าวเหนียวมะม่วง ทับทิมกรอบ คือครบเลยค่ะ ข้าวหวาน
อย่างส้มตำจานเดียวเนี่ย มันรวมหลายรสจริงๆนะครับ เปรี้ยว เค็ม หวาน เผ็ด
ถูกต้องค่ะ ตอบโจทย์คนชอบรสจัดจ้านเลย บางคนบอกว่ารสเผ็ดกับเปรี้ยวนี่แหละตัวดึงดูด
มันกระตุ้นความอยากอาหารเหรอครับรสเปรี้ยว
ใช่ค่ะ ส่วนรสเผ็ดเนี่ยบางทีมันเหมือน อาจจะทำให้รู้สึกดีคล้ายๆเสพติดนิดนึง เพราะมันไปกระตุ้นสารเอนโดรฟินในสมอง
อ๋อ มีเรื่องวิทยาศาสตร์มาเกี่ยวด้วย
ค่ะ ความซับซ้อนแต่ยังสมดุลได้นี่แหละค่ะ คือเหตุผลที่ทำให้เอ่ออาหารไทยเทียบชั้นกับอาหารดัง ๆ อย่างอิตาลีหรือจีนได้เลย
มีคนเปรียบเทียบกับอาหารจีนด้วยว่า อาหารไทยรสเข้มข้นกว่า ไม่จืดเท่า
ค่ะ ก็คงแล้วแต่คนชอบนะคะ
นอกจากรสชาติแล้ว อีกเรื่องที่ว้าวกันมากคือความหลากหลายของเมนูใช่ไหมครับ
ห้าวันกินไม่ซ้ำเมนูได้เลย
โอ้โห จริงขนาดนั้นเลย
ไม่เกินจริงค่ะ ความหลากหลายนี้จุดแข็งสำคัญเลย ทั้งหน้าตา สีสัน รสชาติ วัตถุดิบ
คือมันมีให้เลือกเยอะจริง
เยอะมากค่ะ แล้วคนไทยก็เก่งเรื่องปรับใช้วัตถุดิบสดใหม่ โดยเฉพาะสมุนไพรบ้านเรานี่แบบว่า เยอะมาก
และถ้าออกต่างจังหวัด
ก็จะเจออาหารท้องถิ่นที่แบบน่าสนใจไปอีกค่ะ แล้วเดี๋ยวนี้ก็มีการเอาวัตถุดิบเมืองหนาวที่โครงการหลวงปลูกมาทำเมนูใหม่ ๆ ด้วย
ทำให้ไม่ว่าใครก็หาจานโปรดเจอได้ง่าย ๆ สินะครับ
คนไม่กินเผ็ดก็มี คนชอบเผ็ดก็มี
ใช่ครับ มีตัวเลือกให้ทุกคนจริง
พอพูดถึงวัตถุดิบแท้ๆ รสชาติหลากหลาย มันก็โยงไปถึงเรื่องประสบการณ์การกินที่เมืองไทยเลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ประเด็นนี้สำคัญ มีคนเล่าว่าการมากินอาหารไทยในไทยจริง ๆ เนี่ย ประสบการณ์มันต่างกันมาก
ต่างกับกินที่ประเทศเขา
ใช่ครับ อย่างที่เขาเคยกินที่อินโด รสชาติมันถูกปรับไปเยอะ ไม่เหมือนต้นตำรับ
มีอีกคนก็เสริมคล้ายๆกันค่ะว่า ตอนแรกเจอแต่รสชาติเอาใจนักท่องเที่ยว แต่พอได้ไปกินร้านที่คนไทยกินกัน หรือมีแฟนเป็นคนไทยนี่
<laughs> ถึงจะเข้าใจรสชาติดั้งเดิมจริง ๆ ว่ามันลึกซึ้งกว่าอร่อยกว่า ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ค่ะ
ซึ่งมันก็สะท้อนความจริงนะครับว่าพออาหารไหนดังมาก ๆ ไปทั่วโลก ก็มักจะมีการปรับรสชาติให้เข้ากับลิ้นคนท้องถิ่นนั้น
เกิดเป็นอาหารไทยแบบฟิวชั่นขึ้นมา
ๆค่ะ ต่างจากรสดั้งเดิมที่เราคุ้นเคยกัน
อีกปัจจัยที่คนพูดถึงเยอะคือเรื่องราคาครับ โดยเฉพาะสตรีทฟู้ดบ้านเรา
จริงฮะ อันนี้เสน่ห์แรงมากเพราะบ้านเราแข่งขันสูง ร้านอาหารเยอะ คนกินข้าวนอกบ้านบ่อย
ใช่ค่ะ
ทำให้ต้องคุณภาพดี ราคาเข้าถึงง่าย
ใช่ค่ะ เทียบกับอาหารฝรั่งในไทย หรืออาหารนอกบ้านในประเทศเขา อาหารไทยเลยดูคุ้มค่ามาก
สุดท้ายมีมุมมองเรื่องสุขภาพกับวัฒนธรรมด้วย ตรงนี้น่าสนใจครับ
ๆ ค่ะ มีคนมองว่าอาหารไทยหลายอย่างดีต่อสุขภาพนะ เพราะไม่ค่อยเน้นน้ำมันเยอะเท่าไหร่
อืม
แล้วก็มีคนเชื่อมไปถึงวัฒนธรรม ความใส่ใจของคนไทย โดยเฉพาะเอ่อแม่บ้านที่ถ่ายทอดความประณีตลงไปในอาหาร
ทำให้รสชาติมันมีอะไรมากกว่าแค่ความอร่อย
ประมาณนั้นค่ะ แม้จะดูคล้ายอาหารอินเดียบางส่วน แต่ความใส่ใจ ความสร้างสรรค์เล็กๆ น้อยๆ นี่แหละ ที่ทำให้มันโดดเด่นกว่าในสายตาเขา
ฟังทั้งหมดแล้วก็ อืม เข้าใจเลยครับว่าทำไมคนทั่วโลกถึงรักอาหารไทย มันคือส่วนผสมของหลายอย่างจริง
ใช่ค่ะ ทั้งรสชาติที่ซับซ้อนแต่ลงตัว ความหลากหลายที่น่าทึ่ง ประสบการณ์ที่ต้องมาสัมผัสเอง
ๆ ราคาที่เข้าถึงง่าย แถมยังดีต่อสุขภาพ สะท้อนวัฒนธรรมอีก
เป็นส่วนผสมที่ลงตัวมากค่ะ
สิ่งที่น่าคิดต่ออาจจะเป็นเรื่องรสชาติแท้ๆ กับรสชาติที่ปรับแล้วในต่างประเทศ หรือแม้แต่ในร้านที่เน้นนักท่องเที่ยวในบ้านเราเอง มันต่างกันยังไง
ค่ะ น่าสนใจนะคะ เวลาเราทานอาหารไทยครั้งหน้า ลองสังเกตดูไหมคะว่า นอกจากอร่อยแล้ว เราสัมผัสถึงมิติทางวัฒนธรรมอะไรในจานนั้นบ้าง
ก็อาจจะทำให้การกินมื้อนั้นมีเรื่องราวมากขึ้นนะครับ